กรี๊ดเลย แอฟ ทักษอรถูกหนุ่มศรรามถามเรื่องแต่งงานแบบนี้ดูมีลุ้น ฟินอีกแล้วสำหรับนางเอกสาวแอฟ ทักษอรเมื่อถูกพูดถึงหวานใจหนุ่มรุ่นน้องนนกุลชานนท์หลังจากที่ล่าสุดทางด้าน อินสตาแกรม แอท โพลิพัส จัดให้ก็ได้เผยคลิปขณะที่แอฟ ทักษอรกำลังสัมภาษณ์แต้วธนพรในรายการสามแซ่บถึงเรื่องของการที่ถูกหมอช้างทักว่าจะได้แต่งงานปีหน้าซึ่งจู่ๆพิธีกรชายอย่างหนุ่มกรรชัยก็ได้ถามเธอขึ้นมาว่า แล้วแม่หมอช้างทักบ้างไหม ซึ่งคำตอบที่ได้นั้นเรียกเสียงฮือฮาอย่างดี แอฟ ทักษอรหมอช้างทักว่าปีหน้าจะแต่งงานเหรอคะ แต้วธนพรจริงๆไม่ได้ทักหรอกค่ะ หนุ่มกรรชัยแล้วแม่หมอช้างทักบ้างไหม แอฟ ทักษอรนี่ไงทุกอย่างเดี๋ยวจะตามรอยแต้ว แต้วธนพรอุ๊ยตามหนูเลยหรอแต่หนูก็ตามพี่ได้นะคะ งานนี้แอฟ ทักษอรถึงกับเข้ามาตอบกลับคลิปดังกล่าวโดยการแซวตัวเองไว้ว่าไม่น่าเลยซึ่งในเวลาต่อมาแฟนๆก็ได้เข้ามาคอมเมนต์กันสนั่น แอฟตอบขนาดนี้แล้วต้องมีข่าวดีเร็วๆนี้แน่นอนค่ะชัดยังคะแม่แอฟจะตามรอยแต้วนะคะ แฟนๆที่ลุ้นแล้วยิ่งลุ้นไปอีกแน่นอน ทางทีมงานของเราขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดลูกกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะคะขอบคุณค่ะ